อันนี้มาดูความคืบหน้าการสร้าง ท้าวเวสสุวรรณโณประจำสำนักวิมานอสูรนะครับของผมนะ นี่คือตามนิมิตอะไรต่างๆคือมีงูนะครับ ก็เลยเอางูมาไว้ตรงลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยว นี่ก็มา70แล้วนะครับ น่าจะ70แล้วเนาะ 70% แล้วประมาณ
2 เดือนไม่เกิน2 เดือน
ไม่เกิน2 เดือนนะคงจะแล้วเสร็จแล้วครับสำหรับ ท้าวเวสสุวรรณโณประจำสำนักนะ พลอยก็ใครที่นำพลอยมานะครับ มาร่วมบริจาคหรือร่วมสร้างให้ผมเนี่ยนะครับ ผมก็เอามาติดเป็นเครื่องประดับของปู่นะอันนี้ยังไม่ใส่เครื่องทรงนะครับ อันนี้คือเป็นเขาเรียก anatomy หรือว่า เป็นโครงเป็นแบบ anatomy ก่อนเป็นร่างกายเป็น body ท่านนะครับ เดี๋ยวเครื่องทรงเนี่ยนะครับ ก็คือจะปั้นต่างหากนะ ให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับ ใหญ่นะครับ ใหญ่นะ ใหญ่นะ อันนี้ก็น่าจะประมาณ6 ล้านกว่าแล้วดูทรงแล้วนะครับ ผมนะ เพราะว่าเพิ่มน้ำหนักเข้าไปนะครับ ขาตอนแรกนะครับ ขาตอนแรกเล็กนะครับ ก็เลยแก้ให้ใหญ่ขึ้นนะครับ เพราะเท้าขาต้องใหญ่นะ เห็นไหมต้องแก้เท้าข้างขวานะครับ ผมเนี่ย ตรงเท้าด้านซ้ายของปู่นี่คือจะใหญ่นะครับ ใหญ่ เท้าใหญ่มาก คือผม ดูแลนะครับ ดูแลตลอดเลยนะครับ ผมเรียกว่าใส่ใจนะครับ ที่ผมเคยบอกว่ายักษ์สร้างยักษ์นะครับ มักจะออกมาดีนะครับ ไม่มีใครสร้างยักษ์ดีเท่ายักษ์สร้างยักษ์หรืออสูรสร้างยักษ์นะครับสำนักผมคือสำนักวิมานอสูรนะครับ ผมสร้างออกมาก็คือต้องออกมาให้ดีนะ นี่คืออาจารย์เสรีที่สร้างนี้นะครับ ผมเนี่ย6 ล้านกว่าบาทนะครับ องค์นี้นะ คุ้มค่าครับคุ้มค่ากับงานศิลป์นะครับให้ดูงานศิลป์รอบๆไปแล้วกันนะ เดี๋ยวจะมีเศียรที่มาประกอบกันนะครับ ที่มาประกบกับด้านบนนะเพราะว่าด้านบนจะเป็นเศียรที่ประกบกันนะครับให้ดูแล้วกัน อันนี้คือด้านหลังนะครับ ด้านหลังยังไม่เสร็จนะครับ ด้านหลัง <coughs> อันนี้คือด้านหลังก็ยังงูก็จะพลาดนะครับ ให้ดูแล้วกันนะครับ บริเวณ ด้านหลังขององค์ปู่นะครับ ผมยาวครับ ผมยาวนะปู่จริงหล่อครับวันนี้เป็นปางหน้ายักษ์นะครับ นะดูมีบารมีดูมีตบะนะครับให้ดูแล้วกันนะ นี่คือด้านหลังขององค์ปู่นะครับ ขององค์ปู่นะ ประมาณเมษาได้เจอกันแน่นอนนะครับ ได้มาร่วมพิธีหล่อที่ศาลายาอำเภอศาลายานะ <coughs> ที่ศาลายากรุงเทพนะครับ อันนี้ดูเท้าอะไรต่างๆนะครับ ผมนะก็คือเก็บใส่ใจทุกรายละเอียดนะครับ อันนี้จะเป็นซุ้มนะครับ ซุ้มของท่านนะครับ ซุ้มที่ตรงบริเวณไหล่นะครับ ผมนะ เวลาซุ้มนะครับ ผมนะอันนี้นะก็อันนี้ก็น่าจะมาอีก ใช้เวลาในการแกะนะครึ่งเดือนนี้ยังไม่เสร็จนะครับ ซุ้มนะต้องเอามาประกอบกันอีกนะครับ คือหล่อหลายชิ้นนะครับคือการหล่อหลายชิ้นทำไมไปถึงแพงนะครับ ผมนะว่าหลายชิ้น <coughs> อันนี้คือตัวเศียรนะครับ ผมนะเศียร นะ นี่คือตัวเศียรท่านนะครับ ให้ดูแล้วกันนะครับผมนะเศียรนะครับ อันนี้เศียรท่านที่หลายๆคนเดี๋ยวแป๊บนึงโอเค อันนี้คือเศียรอันนี้คือเศียรท่านนะครับ เศียร นะครับเศียรที่มา <coughs> ประกบกันนะครับเศียรที่มาประกบกัน ข้างบนนี่คือพระศรีอริยเมตไตรนะครับ พระศรีอริยเมตไตรคือข้างบนเนี่ย อันนี้ก็คือยักษ์นะครับท้าวจตุโลบาลทั้งสี่นะครับ อันนี้คือ องค์ท้าวเวสสุวรรณโณนะครับ ผมเนี่ย อันนี้สายยานของพญานาคนะครับ ผมนะท้าววิรูปักโขนะครับหรือท้าววิรูปักษ์นะ อันนี้ก็เป็น ท้าววิรุฬหกนะครับและกุมพันนะครับผมนะกุมพันกุมคุดเลงต่างเนี่ยนะครับอันนี้นะ กุมพันนะครับ <coughs> อันนี้เป็นท้าววิรุฬหก แล้วอันนี้คือท้าวทศรถนะครับ นะบางคนก็เรียกท้าวทัตรถะนะครับผมนะก็คือครบนะครับสี่จตุโลกบาลทั้งสี่นะ เดี๋ยวเราจะหล่อด้านหลังด้วยนะครับด้านหลังก็จะเป็นท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ครับที่มาทำเป็นฐานนะคือที่6 ล้านเนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้นะครับผมนะก็มีพญายมราชด้วยนะครับ1 2 3 4กับ4พระองค์นี้นะครับผมนะก็อยู่บริเวณรอบฐานของปู่อีกทีนึงครับของปู่นะที่ว่าอยู่ที่สำนักแห่งแรกผมเห็นว่า1 2 3 4เนี่ย ทั้งสี่พระองค์นะครับที่สูงประมาณเมตรกว่าก็ต้องหล่อพร้อมกันนะครับผมนะ ก็คือทำสวยครับเป็นที่ที่ ให้ทุกคน ได้มาขอพรกันนะครับที่สำนักผมนะวิมานอสูรนะ นี่พญายมราชนะครับผมให้ดูนะพญายมนะครับด้านหน้าให้ดูพญายมแล้วกันนะ นี่ก็จะหล่อพร้อมกันเหมือนกันนะครับผมก็หล่อพร้อมกันนะดูแล้วก็คงต้องหล่อพร้อมกันนะพญายมนะ <coughs> อันนี้นะครับ นี่คือพญายมราชนะครับผมนะ ให้ดูแล้วกันครับเพื่อสายยานพี่สายยานน้องนะครับ อันนี้คือพญายมนะ คือแบบอลังการครับวันที่ว่าผมทำพิธีแต่ว่าหล่อนะครับผมน่าจะมาสัก3 คืน 4 วัน 4 วัน 3 คืนนะครับในการหล่อเพราะว่าในการเผาเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะเผาเยอะนะครับอันนี้จะมาดูยักษ์บริวารผมว่ายักษ์มีเยอะครับอันนี้จะเป็นยักษ์บริวารนะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมทำไว้เฝ้านะครับที่วิมานครับอันนี้คือยักษ์สียักษ์สานะอันนี้ยักษ์ตัวเมียนะหรือว่ายักษ์ผู้หญิงนะครับยักษ์ผู้หญิงเนี่ย เป็นลักษณะนี้นะครับนมจะโตๆหน่อยนะครับผมเนี่ย แต่ยังไม่ถูกใจนะครับมันไม่ค่อยสวยครับผมนะบอกให้อาจารย์ อันนี้นะครับผมนะ <coughs> ปั้นให้สวยๆหน่อยนะ อันนี้ก็จะเป็นยักษ์สานะครับ ไม่มีกระบองอะไรต่างๆอันนี้ไว้เฝ้าครับนะอันนี้ไว้เฝ้านะเฝ้าวิมานนะครับผมนะซ้ายกับขวามันคืออาณาจักรยักษ์นะครับที่ผมว่าผมจะทำยักษ์ให้ทุกคนได้รู้นะ ให้ทุกคนได้รู้นะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับผมนะคือวัตถุมงคลที่ผมออกให้บูชานะครับผมเอามาสร้างนะครับเอามาสร้างจริงๆนะกูไม่ได้เอาเงินเข้าไป เลี้ยงกิ๊กเลี้ยงอะไรนะครับเลี้ยงเมียเลี้ยงอะไรนะครับผมนะเอามาทำจริงๆนะครับเพราะมันใช้งบประมาณค่อนข้างเยอะนะเป็นหลัก สิบสิบล้านนะครับแค่เฉพาะหน้าสำนักนะ ยิ่งองค์ใหญ่นะครับที่สุดในโลกนี้งบประมาณเยอะมากนะครับผมในการทำพวกนี้ครับนี่สมเด็จพระอาจารย์โตนะครับนี่อาจารย์แกจะทำนะครับคือฝีมือดีครับฝีมือดีแต่มาหลบอยู่ในป่าครับออกค่อนข้างที่ออกแนวติดนะครับติด นิดนึงนะครับผมนะ <coughs> ดูหน้าปู่ดีกว่าครับผมนะ อันนี้ใหญ่ใหญ่มาก รอเสร็จขึ้นมานะครับมาขอพรได้เลยนะครับขอพรได้นะ ดูการทำนะครับคือทำคนเดียวนะครับปั้นคนเดียวเลย อายุอาจารย์นี่อาจารย์เท่าไหร่ตอนปีนี้
67ย่าง68ย่างครับ
68แล้วนะครับตอนนี้ย่าง68แล้วนะครับ67ย่าง68นะ67ย่าง68แล้วนะครับ <laughs> นะ ยังไหวครับบอกอาจารย์บอกยังไหวครับองค์ใหญ่สุดในโลกนะครับ เขาดูดวงอาจารย์ว่าอาจารย์จะมาดังตอนอายุเยอะนะครับ <laughs> ได้ดังแน่ครับถ้าองค์นี้เสร็จนะครับยังไงก็ดังนะครับเพราะปั้นให้ผมเนี่ยดูครับดูเทียบกับตัวนะครับผมเนี่ยยังไม่ถึงเอวเลยนะครับคือสูงใหญ่นะครับแล้วยิ่งบวกกับฐานอีก3 เมตรนะครับบึกนะครับที่หน้าสำนักนะครับวิมานอสูรเนี่ยทีนี้เวลางานไหว้ครูนะครับงานไหว้ครูจะจัดขึ้นเมื่อใดหลายคนถามครับเมื่อปู่เสร็จแล้วปู่ลงเนี่ย เมื่อปู่ลงมาเสร็จปั๊บเนี่ยนะครับมันจะมีงานไหว้ครูประจำสำนักเลยนะครับทุกอย่างนะครับมันมีกำหนดระยะเวลาเอออาจารย์ไม่จัดงานครอบเศียรปู่อะไรต่างๆหรอ นะสาเหตุนะครับเห็นเฮ้ยคนสงสัยเอ๊ะทำไมงูถึงพันนะครับเพราะมันเกิดเรื่องราวปาฏิหาริย์นะครับต้องให้อาจารย์เล่าว่าอาจารย์เจอนะครับงูครับต้องถามอาจารย์ก่อน เรื่องงูนะครับ
ก็ดู ปู่เวทของจีนมันมีงู
ครับ
ก็ตั้งใจเอ๊ะของเราเป็นปางปาฏิหาริย์เนี่ยมันน่าจะเป็นมีงูด้วย ก็พอหันไปดูปั๊บหันหลัง งูเลื้อยผ่านผมอยู่ตรงนี้มา10 กว่าปี ผมไม่เคยเห็นงูเลยแต่คนก็เตือนว่าตรงนี้งูเยอะ แล้วตอนจะขึ้นปั้นตอนเช้างูเลื้อยเข้าไปที่กระถางธูปที่ไหว้ปู่เนี่ย
กระถางธูปให้ปู่
ก่อนขึ้นปั้นนะ
ครับ
เรื่องเหลือเชื่อ
เลื้อยเข้าไปเลยนะครับผมนะ
เลยเข้าไปเลย
ก็เลยต้องปั้น
ครับ
ดูนะครับอันนี้คือสาเหตุนะครับในการปั้นมันมีเรื่องราวนะครับ มือข้างซ้ายนี่คือถือกระทาวุธนะครับที่เห็นถือก้อนๆเนี่ย
จะทำ
อันนี้คือคทาวุธนะครับที่ทุกคนบูชากันนะเอ๊ะมือข้างหนึ่งทำไมห้อยกระบอกไอ้กำกระบอกอะไรกระบองไว้คือคทาวุธนะครับที่ทุกคนได้ใช้กันนะคทาวุธที่คุณห้อยคอกันคทาวุธจตุโลกบาลทั้งสี่ที่ผมได้สร้างนะครับนะจะอยู่ในเป็นส่วนหนึ่งของอาวุธของท่านอยู่แล้วนะครับกระบองนี่ไม่ใช่เท่านี้นะครับกระบองนี่แค่ขึ้นโครงนะครับกระบองปู่จริงๆนะงดงามมากนะครับผมนะเรารอดูกระบองปู่นะครับที่บอกว่าปู่ไม่ใช่ยักษ์เฝ้าวัดนะจำไว้นะครับผมนะ ปู่ไม่ใช่ยักษ์ในรามเกียรติ์นะครับนะปู่ไม่ใช่ยักษ์เฝ้าวัดนะ เอาง่ายๆนะครับที่บอกว่าปู่เวทนะครับปู่เวสสุวรรณนะครับไม่ใช่ยักษ์เฝ้าวัดนะผมมักจะบอกเสมอนะ ว่าทำไมผมถึงดังได้ครับทรงนี้นะครับเพราะท่านเลยนะครับผมนะเอาจริงเลยนะเพราะองค์ท่านเลยนะ แต่ผมนี่เป็นคนที่ทำอะไรแล้วทำจริงนะครับทำอะไรแล้วทำดีนะครับทำอะไรแล้วผมไม่สนใจว่าเงินมันจะแพงขนาดไหนนะ คือไม่มีแดกไม่ว่านะครับแต่ขอให้ออกมาดีนะครับสโลแกนผมเนี่ยเอาง่ายนะไม่มีจะแดกไม่ว่านะครับนะ ต้องเอาให้ออกมาดีครับหมดเนื้อหมดตัวก็ต้องเอานะครับผมนะเพราะบอกว่าถ้าเกิดสมมติถ้าเกิด ผมดังผมจะสร้างปู่นะครับนี่ผมสร้างแล้วนะครับแต่ยังไม่สุดของผมนะครับสุดจริงต้องใหญ่ที่สุดในโลกนะเห็นไหมอันนี้คือใจผมนะครับที่แม่งโคตรนักเลงเลยแล้วกูเฟี้ยวจริงด้วยกูสร้างจริงนะครับกูไม่ใช่ว่าดีแต่ปากนะ ดูแล้วกันนะครับผมนะอันนี้นะเป็นงูนะครับเป็นงูที่พันคอเดี๋ยวเรานี่คือการแต่งโครงครับงูคาบแก้วนะครับผมรับรองครับออกมาไม่เหมือนที่ใดในโลกแน่นอนนะใครที่จะแบบมีพลอยกับมีพลอยนะครับมีพลอยอยู่ต้องการที่จะส่งมาได้นะครับพลอยนะพลอยนะครับผมนะสำหรับดวงตาท่านนะครับไม่รู้กี่มิลนะที่ว่ามีคนจะบริจาคดวงตาแต่ว่าต้องใช้สองคู่เนาะ
คู่ข้างหลังด้วย
ดวงตาข้างหลังด้วยนะครับผมนะสองคู่นะน่าจะเป็นนิลกับฝังเพชรหรือว่าไงต้องดีไซน์นะ ตรงกลางน่าจะเป็น
ก็ล้วงเข้าไปให้มันฝังเพชรอีกที
ล้วงเข้าไปแล้วฝังเพชรอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมนิลนะครับผมนะเดี๋ยวจะรูปแบบดีไซน์ดวงตาก็จะเห็นแล้วกันนะครับผมนะเอาอธิษฐานแล้วกันครับอธิษฐานขอโชคขอลาภแล้วกันนะครับเผื่อจะได้มาสร้างนะครับมาร่วมสร้างกันนะครับดูสร้างจริงเห็นไหมใหญ่โตครับขายังต้องแก้นะครับเพราะใหญ่ไม่พอดูขานะครับนั่งแก้ขาใหม่เพราะว่าขาเล็กไปนะครับก็เลยต้องแก้ให้ใหญ่ขึ้นนะเห็นไหม นะครับตอนนี้ เมษาพฤษภาเนาะไม่ได้ถ้าเกิดพฤษภาจะโดนฝนหรือเปล่าไม่มั่นใจนะ
ก็ ต้น
ต้นพฤษภาน่าจะต้นพฤษภาได้หล่อนะต้นพฤษภาคมนะครับได้หล่อแน่นอนกำลังดีครับพฤษภาผมก็โอเคแล้ว
เดือน 6พอดี
เดือน6พอดีนะ พฤษภาคมมาร่วมกันหล่อเป็นประวัติศาสตร์นะครับหนึ่งในตำนานแล้วกันนะครับผมนะในการสร้างปู่ประจำสำนักวิมานอสูรนะครับที่ทุกคนรักนะครับนะท้าวเวสสุวรรณโณครับทุกสายญาณนะครับผมนะ มาร่วมกันได้นะครับผมในพิธีกรรมนะครับในการสร้างขอบคุณทุกท่านแล้วกันนะครับสวัสดีครับผม